ถ้าหอยขมก็ตัดก้นนะตัดก้นตัดก้น ตัดก้น มันถึงจะดูดได้เนาะถึงจะดูดได้ <laughs> คุณยายก็คุณละไม้ว่าสวัสดีค่ะเนาะหนุ่มๆก็ FC คุณยาย สวัสดีครับ คุณยายก็หัวใจกอดเนาะหัวใจกอดมาเนาะ วันนี้ก็ไปฟังลำบ้านคุณยายเนาะมาฟังลำบ้านคุณยาย วันก่อนก็ไป หาจิ้งหรีดหาจิ้งหรีด <laughs> กลับไปบ้านพิพัฒน์ก็ลงทุ่งลงทุ่ง แต่ช่วงนี้ไม่ไหวเลยพัดลงทุ่งอากาศมันร้อน <laughs> เกี่ยวผ้านอนในห้องน้ำดีกว่า <laughs> เกี่ยวผ้านอนอยู่ในห้องน้ำเลยดีกว่าสบายสบาย <laughs> ไม่ต้องร้อน ทำไมเขาเรียกหมอลำหมอลำ <laughs> เอาก็หมอเป็นหมอแล้วก็มาลำ เขาน่าจะเป็นหมอเนาะเขาน่าจะเป็นหมอ แล้วเขาก็มาลำเนาะแล้วเขาก็มาลำ สมัยก่อนมันแบบเป็นพวกพ่อหมอพ่ออะไรนี่มั้งพ่อหมอที่ ทำนั่นทำนี่แหละ ที่บ้านเขาชาวนายังจำได้ ยายก็หัวเราะกักกักมานะหัวเราะกักกักมาวัดก็ลำลำ <laughs> ไว้ก็หัวใจพลังบวกเนาะหัวใจพลังบวกมาเนาะขอบคุณมากๆครับขอบคุณหัวใจพลังบวกเนาะขอบคุณ ทุกกำลังใจเนาะ หมอนาย หมอนาบหมอนาบอีตาวุฒ <laughs> หมอนาบหมอนาบ <laughs> ลุงวุฒิเป็นหมอนาบใช่ไหม ลุงไม่ก็หัวเราะกัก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 มาเนาะ <laughs> เข้าคู่ปรับนะเดี๋ยวสองคนในคู่ปรับกัน <laughs> คู่ปรับสายฮาถ้าสองคนมาเจอกันในบันเทิงเลย <laughs> ฮาฮาตลอด คุณยายก็หัวเราะกัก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 มาเนาะ ก็ขอบคุณคุณยายเนาะขอบคุณคุณละไมเนาะขอบคุณพี่ฟัดเนาะขอบคุณ ลุงวูด สวัสดีครับคุณเก๋ๆเนาะขอบคุณมากๆครับก็สวัสดีทักทายเข้ามาเนาะก็สวัสดีจากทักทายเช่นกันครับเช้าวันอังคารเนาะวันที่ชมพูเนาะวันสดใสเนาะวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแอดเก๋ๆเนาะขอบคุณมากๆพี่พัดก็อีตาวูดหัวหยองท้องปุ่ง เคยเห็นเขาแล้วเหรอพอสงสัยลุงวุฒิไปแล้วไม่ได้ยินแล้วไม่ได้ยินแล้ว พูดไงลุงวุฒิน่าจะไม่ได้ยินแล้วตอนนี้ <laughs> คุณพาสู้ๆค่ะ หัวเราะกักๆมาคุณลุงใหม่ คุณยายกับน้องเก๋น้องเก๋มา love love หัวใจสีแดงหนึ่งดวงเนาะ <laughs> พอเขาไปแล้วใส่ใหญ่เลยใส่ใหญ่เลย <laughs> เก๋ก็คุณมุดยกมือสวัสดีก็สวัสดียามเช้าเช่นกันครับคุณเก๋ครับขอบคุณมากครับที่แวะมาให้กำลังใจเนาะขอบคุณมากครับก็อย่าลืมเนาะแวะมาให้กำลังใจคุณเก๋เนาะคุณเก๋ก็มีคลิปมีอะไรเนาะเรื่อยๆเนาะ คลิปทำอาหารบ้างอะไรบ้างเนาะก็ไปให้กำลังใจกันได้ คุณยายก็หัวเราะกักๆมาเนาะ <laughs> พอเขาไปแล้วใส่ใหญ่เลย <laughs> หนุ่มกบสารก็มาอีกร่างหนึ่งเนาะมาในร่างของหนุ่มเลยคราวนี้หนุ่ม เลิฟ11ก็ขอบคุณมากๆครับคุณเก๋กับยาย คุณยาย ก็ไม่ด่าใครว่าอิตาวุฒคนเดียว <laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละทันกัน <laughs> หนุ่มพรไพศาลก็ ทักทายคุณเก๋เนาะคุณเก๋ก็คุณพรไพศาลยกมือสวัสดีทักทายเนาะคุณยายก็หัวใจก่อนเนาะ หนุ่มพรไพศาลก็ทักทายคุณละไมเนาะคุณละไมก็สวัสดีคุณแม่ม สวัสดีครับคุณแม่มอา Channel คนสวยเนาะขอบคุณมากครับที่มากำลังใจเนาะ ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณแม่มก็สวัสดีค่ะคุณพัด วันนี้สาวเยอะสาวเยอะ <laughs> วันนี้ยังขาดสาวคนหนึ่งสาวหนึ่งสาวหนึ่งยังไม่มามีอีกสาวหนึ่ง <laughs> ยัง